เทนเทนหน้าดูเลยพี่ เก่งมาก ถอยค่ะถอยค่ะออกค่ะ ฝ่ายพี่ๆถอย ห้ามจับนะห้ามจับนะลุ้นได้อย่างเดียว พร้อมไหม ฉันมาลุ้นในสองคนนี้ก่อน แข่งอะไรคะพาขวัญนะ เดี๋ยวก่อนนะ ขออนุบาลก่อนแป๊บหนึ่ง พร้อมไหมคะ ใครพร้อมยกมือขึ้น พร้อม ใครเสร็จแล้วยกถาดขึ้น อ่ะฮานะฮานะที่หนึ่ง โมนาที่สอง เน้นประณีตพี่บอกเน้นประณีต ฉันฉันดูก่อนสีอะไรวะ ไม่รีบ อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งเร็วอ่ะลูกพีช ลูกพีช อ่ะชานนท์อยู่สีอะไรอ่ะ สีชมพูเหรอมีมีมีชานนท์มี อ้าวโอเค บอสตันบอสตัน คนลุ้นเนี่ยหัวใจจะวาย อ่ะไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ เดี๋ยวนะแข่ง